เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมนะ ข้อมูล How to วิธีทำต่างๆ เนี่ยมันเต็มไปหมดเลย แต่เรากลับยังไม่ได้เริ่มทำสิ่งที่อยากทำสักที วันนี้แหละครับ เราจะมาเจาะลึกกันว่าจริง ๆ แล้วอะไรที่มันฉุดรั้งเราไว้อยู่กันแน่ โอ้โห คำถามนี้โดนใจหลายคนแน่ ๆ เลย ไม่ว่าจะอยากเริ่มทำธุรกิจ อยากเปิดช่อง YouTube หรือแม้แต่เรื่องง่าย ๆ นะครับ แค่จะทักใครสักคน เรากลับไปติดกับดักที่ว่า เฮ้ย ต้องรู้ให้ครบทุกอย่างก่อน ต้องเป๊ะก่อน แล้วสุดท้ายเป็นไงครับ การหาข้อมูลแบบไม่รู้จบนั่นแหละ กลายเป็นกำแพงที่ทำให้เราได้ไม่ก้าวไปไหนเลย ประโยคนี้คือคมมากเลยนะครับ จี้ใจดำสุดๆเลย เพราะลองคิดดูสิครับ ถ้าแค่วิธีทำหรือเทคนิคต่างๆ มันช่วยให้คนเริ่มได้จริงนะ ป่านนี้โลกเราคงเต็มไปด้วยคนที่ประสบความสำเร็จไปหมดแล้วจริงไหมครับ มันแปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ตัวปัญหาที่แท้จริงอ่ะมันต้องเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่เรื่องของเทคนิคแน่นอน และนี่แหละครับ กับดักที่ว่ามันคือความคิดที่ว่า ฉันต้องรู้ให้หมดทุกอย่างก่อนถึงจะเริ่มได้ ไอ้ความคิดที่มันดูเหมือนจะดีนะ ดูรอบคอบ แต่หารู้ไหมว่ามันคือสิ่งที่ขังเราเอาไว้เลยครับ ให้เราวนอยู่กับการเตรียมตัว เตรียมไปเรื่อยๆ ไม่จบไม่สิ้น แล้วก็ไม่ได้เริ่มสักที แล้วอะไรล่ะที่มันหายไปคำตอบก็คือมันไม่ใช่เทคนิคครับ แต่เป็น สาม อย่างนี้เลย การลงมือทำวินัย แล้วก็ความเชื่อ ซึ่งวันนี้แหละครับ เราจะมาทลายความเชื่อผิดๆ ที่มันคอยบล็อก สาม สิ่งนี้อยู่ ไปดูกันทีละข้อเลย มาที่ความเชื่อผิดๆ ข้อแรกเลยครับ นั่นก็คือ ต้องมีแผนที่ perfect ก่อนเซอ่าความคิดที่ว่าต้องรอแผนที่ดีที่สุด รอจังหวะที่ใช่ รอให้ทุกอย่างลงตัว สุดท้ายแล้วมันคือการรอที่ไม่มีวันสิ้นสุดครับ แล้วเราก็ไม่ได้เริ่มทำอะไรเลย คุณคุ้นไหมครับ อาการแบบนี้ ทางแก้จริงๆ มันง่ายมากเลยครับ มันคือแนวคิดที่ว่าลุยไปก่อนเลย แล้วค่อยไปหาทางเอาข้างหน้า คือเราต้องยอมรับความจริงอย่างหนึ่งนะว่าเราไม่มีทางวางแผนอะไร ที่เราไม่เคยทำได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ หน้าที่ของเราจริงๆ มีแค่อย่างเดียวคือ เริ่มก้าวแรกให้ได้ แล้วเดี๋ยวทางข้างหน้าเนี่ยมันจะค่อยๆ ชัดขึ้นมาเอง โอ้โห สไลด์นี้เปรียบเทียบได้แบบเห็นภาพชัดเจนสุดๆ ไปเลยครับ มันเหมือนกับเราจะวางแผนจัดงานแต่งงาน ทั้งๆที่ยังไม่ได้ออกเดทครั้งแรกเลยด้วยซ้ำ <laughs> ฟังดูมันตลกใช่ไหมครับ แต่การจะเริ่มทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมันก็ feel เดียวกันเลยนะ คือเราแค่ต้องโฟกัสที่ก้าวแรกพอครับ ยังไม่ต้องไปคิดถึงก้าวที่ร้อย และนี่คือบทสรุปของเรื่องนี้ที่ผมว่ามันทรงพลังมากๆเลยครับ คือเราจะไปมีแผนที่สำหรับดินแดนที่ยังไม่เคยมีใครไปถึงได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมครับ หน้าที่ของเราก็คือการเป็นคนสร้างแผนที่นั้นขึ้นมาเองนี่แหละ ด้วยการลงมือทำของเราเอง ไว้ต่อกันเลยครับกับความเชื่อผิดๆข้อที่ สอง อันนี้ก็คลาสสิกเหมือนกัน คือต้องรอให้มีไฟก่อน รอให้มี feeling ก่อน เรามักจะรอให้มีอารมณ์ รอให้มีแรงบันดาลใจมาก่อน ถึงจะทำแต่เคยสังเกตไหมครับว่าไออารมณ์พวกนี้เนี่ย เดี๋ยวมันก็มา เดี๋ยวมันก็ไป เอาแน่เอานอนไม่ได้เลย เอาจริง ๆ นะครับ หัวใจสำคัญของเรื่องนี้เลยก็คือ วินัยต่างหากถ้าเราเปรียบว่าแรงบันดาลใจมันคือจรวดที่ส่งเราทะยานขึ้นจากพื้นดิน วินัยก็คือเครื่องยนต์หลักครับ ที่จะพาเราเดินทางต่อไปเรื่อย ๆ ในอวกาศ มันคือการที่เราลงมือทำแม้ในวันที่แบบโคตรจะไม่มีอารมณ์ทำเลยก็ตาม อันเนี้ยเป็นตัวอย่างจริงที่แบบโอ้โห ทรงพลังสุดๆ เลยครับ ลองดูสิครับ ใช้เวลาทำคลิปอย่างสม่ำเสมอทำไป สอง ปีเต็มๆ ได้ผู้ติดตามมาแค่ สองพัน คน แต่เพราะเขาไม่หยุดทำไงครับ อีกแค่ หก เดือนถัดมา ตัวเลขมันพุ่งไปแตะแสน sub แล้วอีก สาม เดือนก็ สองแสน นี่แหละครับคือพลังของวินัยที่มันน่าทึ่งมาก สรุปง่ายๆเลยนะครับ แรงบันดาลใจเนี่ยมันทำให้เราเริ่มได้ แต่วินัยต่างหากครับที่จะทำให้เราไปต่อได้ มันคือสิ่งที่ทำให้เรายังอยู่บนเส้นทาง เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายในระยะยาวได้จริง และแล้วก็มาถึงความเชื่อผิดๆข้อสุดท้ายครับ ข้อนี้อาจจะลึกซึ้งที่สุดเลย นั่นคือต้องมีหลักฐานพิสูจน์ก่อน มันคือการที่เราต้องรอให้มีข้อมูลมายืนยัน การันตีว่าสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมัน work แน่ๆสำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วถึงจะยอมลงมือทำ ตรงนี้เราต้องแยกสองคำนี้ออกจากกันให้ชัดเลยนะครับ ระหว่างการรู้กับการเชื่อ คือการรู้เนี่ยมันคือการเดินตามแผนที่ที่คนอื่นวาดไว้ให้แล้ว มันมีหลักฐาน มีข้อมูล แต่การเชื่อนะสิครับ มันคือการออกเดินทั้งๆที่ในมือเราไม่มีแผนที่อะไรเลย มันคือการก้าวเข้าไปในความไม่แน่นอนด้วยความศรัทธาล้วนๆเลยครับ เทลองนึกภาพตามกันนะครับ บรรดานักสร้างสรรค์ นักนวัตกรรมที่เปลี่ยนแปลงโลกไปเลยเนี่ย ตอนที่พวกเขาเริ่มต้นโปรเจกต์ของเขา คิดว่าเขารู้เหรอครับว่ามันจะสำเร็จ หรือเขาแค่เชื่อว่ามันต้องเป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นสตีฟ จ็อบส์ที่จะเอาคอมพิวเตอร์มายัดใส่โทรศัพท์ อีลอน มัสก์ที่จะสร้างจรวดที่ใช้ซ้ำได้ หรือถ้าเป็นในไทยก็อย่างคุณท็อป Bitkub ที่จะสร้างตลาดคริปโต คุณคมสันแฟลชที่จะสร้างอาณาจักรขนส่ง คือสิ่งที่คนเหล่านี้สร้างเนี่ย มันไม่เคยมีอยู่บนโลกมาก่อนเลยนะครับ เขาไม่มีทางรู้ได้เลยว่ามันจะสำเร็จไหม สิ่งเดียวที่พวกเขามีตอนเริ่มต้น ก็คือความเชื่อล้วนๆเลยครับ เพราะฉะนั้นน่ะหัวใจสำคัญจริง ๆ เลย ก็คือการที่เราต้องปลดล็อกตัวเองออกจากกรอบของเหตุผล ของตรรกะ แล้วหันมาขับเคลื่อนการลงมือทำด้วยพลังของความเชื่อแทนครับ ประโยคนี้อาจจะฟังดูสุดโต่งไปหน่อยนะครับ แต่ความเชื่อที่ว่าเนี่ยมันต้องแรงกล้าถึงขนาดที่ว่าคนรอบข้างมองว่าเรางมงายไปแล้วทำไมล่ะครับ ก็เพราะว่าเรากำลังจะสร้างบางสิ่งบางอย่าง ที่ไม่เคยมีใครเคยเห็นมาก่อน ให้มันเกิดขึ้นมาจริง และสุดท้ายนี่ครับคำถามที่สำคัญที่สุดจริง ๆ มันเลยไม่ใช่เราต้องรู้อะไรเพิ่มอีก แต่มันคือ อะไรคือสิ่งเล็กๆ แค่สิ่งเดียวก็ได้ ที่เราเริ่มทำได้เลยทันทีในวันนี้ ไม่ต้องไปรอแผน ไม่ต้องรอไฟ ไม่ต้องรอหลักฐานมายืนยัน ขอแค่ก้าวแรก ก้าวที่เล็กที่สุด เท่านั้นก็เพียงพอแล้วครับ